ล่าสุดนะคะ คุณทักษิณเนี่ยค่ะก็ได้ทำบุญนะคะทำบุญวันเกิดค่ะนะคะ ฉลองครบ 75 ปีค่ะที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะคะ ให้กับครอบครัวแล้วก็บรรดาเหล่านักการเมืองที่ใกล้ชิดได้เข้าไปอวยพรค่ะ ด้านลูกสาวนะคะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารพร้อมครอบครัวนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะ ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ต่อด้วยคุณหญิงพจมานพร้อมกับญาติๆค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวชินวัตรอีกหลายคนเลย บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ มีการนิมนต์พระนะคะ จากวัดดังมาร่วมทำบุญด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้ทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีขาวคนที่มาร่วมงานนะคะ ส่วนใหญ่ใส่เสื้อสีขาวกันหมดเห็นไหมคะบนอกคุณสุคนวา
ค่ะ เห็นสิคะ
เห็นเลข 75ไหมคะ
เอ๊ะนี่คือบอกอะไร
แหมน่าลุ้นน่าลุ้น
แม่
เลข 75 ค่ะ แล้วก็ข้อความนะคะ no place like home หมายความว่า 75 ปีไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน
อ๋อ
แล้วก็มีรูปของคุณทักษิณนะอยู่บนหน้าอย่างนี้แหละ
ค่ะ
นี่แต่เลขสวยอยู่เหมือนกันนะ
เลขสวย
75 75
มันต้องกลับไหม
57 อย่างเงี้ยเหรอ
5775 57
กลับไม่ได้กลับไม่ได้เพราะว่าท่านอายุ 75 แล้ว
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช่วงเที่ยงค่ะ ก็มีการร่วมรับประทานอาหารกับบรรดานักการเมือง
ค่ะ
แล้วก็มีผู้บริหารพรรคนะคะ อย่างคุณภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อะไรคะ
อุ้ย พี่เป๊ก เมื่อกี้5775ใช่ไหมแล้วบ้านเลขที่เนี่ยก็มีเลข7นะ
ค่ะ เอา
หนูเนี่ยเป็นสายแบบว่าจดนะหนูเป็นสายจดนะ
จดก่อนจดก่อน
หนูเป็นสายจดนะ
คุณผู้ชมจดทันหรือเปล่านะไม่แน่นะเอาใครจะไปรู้คุณภูมิธรรมก็มาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มาค่ะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็
ค่ะ ขณะที่นายกเศรษฐาเขาก็บอกว่าวันนี้มาร่วมงานไหมวันนี้ไม่ได้มาร่วมงานแต่ว่าได้ส่งอะไรได้ส่งดอกไม้ช่อใหญ่ไปค่ะเขาบอกว่ามาร่วมอวยพรแทนวันเกิดนะเพราะว่าไม่ว่าง
ค่ะ โอ้ช่อใหญ่จริงๆค่ะ
แน่นเลยคิวแน่นมากนะคะ
โอ้โห อันนี้คือช่อดอกไม้อะพี่
ค่ะ
ยังเมื่อกี้เห็นว่าแบบเนี่ย
นี่ไง
นี่ไง
อัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงบนรถกอล์ฟ
เนี้ยคือช่อดอกไม้ที่นายกเศรษฐาเนี่ยส่งมาให้เพราะว่าติดธุรกิจติดภารกิจอยู่
นายกเศรษฐา ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ทางด้านของคุณพิธาค่ะต้องบอกกันเลยว่าวันนี้ก็คือไปรับฟังปัญหาที่ชุมชนบุญร่มไทรย่านราชเทวีพร้อมกับสสพรรคก้าวไกลแต่เขาก็ไม่ลืมนะไม่ลืมที่จะอะไรไม่ลืมที่จะอวยพรคุณทักษิณด้วยว่า
ค่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดคุณทักษิณเหมือนกัน
To you เขาร้องออกมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
เปล่าไม่ใส่ inner ไป
โอ้พี่ใหม่พี่เป็นพิธีกรดีกับผมกับพชร์อานนท์เยอะเลย
ไม่ถ้าเอางี้นะ
ดีกว่าพี่ด้วย
พี่มาเป็นพิธีกรดีกว่า
ถ้าสมมติไม่ได้ใส่ inner มันจะอ่านยังไง ก็อวยพรถึงคุณทักษิณด้วยนะว่า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิด
พี่ใหม่ไปอยู่ไหนมาพี่บอกกับรายการนี้นะเนี่ย
ไม่ แล้วประเด็นนะเขาอ่านดีด้วยนะแล้วสภาพเราหน้าแวะหวีผมก่อน
ไม่พี่เป๊กกี้จริงๆก็ไม่ใช่ ก็เนี่ยผมมาเห็นพี่อ่านข่าวอ่ะพี่เหมาะกับรายการนี้มากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาเผลอๆพี่เพิ่มอีกคนหนึ่งผมว่าอะ
ไม่แน่
อ่ะแล้วของเราอ่ะมันยังไง
จากนั้นนะครับช่วงบ่ายนี่พี่ถูกแล้วใช่ไหม
ของเรา ไม่อันนี้ก่อน
มา
อยู่ไหนเนี่ย
แม่
ของพี่เดี๋ยวพี่อ่านให้เดี๋ยวพี่อ่านให้อันนี้
อันนี้
พี่ก่อนดีกว่าพี่เป็กกี้
นะหลังจากที่แบบว่าคุณใหม่เขาบอกว่าคุณพิธาร้อง Happy Birthday ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่ๆนักข่าวนะเขาก็ถามคุณพิธาเรื่องหนึ่งว่าเอ๊ะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะคะวันที่นายกเศรษฐาเนี่ยเดินทางไปทำภารกิจที่จังหวัดนครพนมในขณะที่รัฐมนตรีแล้วก็แกนนำทุกคนเนี่ยนะคะของพรรคเพื่อไทยเขาเดินทางไปบ้านคุณทักษิณกันหมดคุณพิธาก็ให้ความเห็นว่าทุกคนสามารถแสดงความยินดีได้นะคะในวันโอกาสดีๆแบบนี้นะคะให้กับคนที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสสหรือรัฐมนตรีก็ตามนะคะส่วนตัวไม่ทราบว่าใครไปบ้านจันทร์ส่องหล้าบ้างท่านว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ จ้า
แล้วไงช่วงบ่าย
อันนี้ผมยังไม่มีใครอ่านใช่ไหมอันนี้
ยังค่ะคุณเลยอันนี้ของคุณเลย
ถึงเวลาของผมแล้วนะครับ
คุณทำให้ดีๆนะ
ครับ
ได้ครับพี่
เพราะว่าวันนี้พี่มาแล้วนะ
จะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อะไรเนี่ย
เรื่องจริง
เขาบอกว่าเรื่องในบ้านอย่าเอาออกมานอกบ้านให้ใครรู้
เขารู้กันหมดแล้วเมื่อวานผมลากับพจน์แล้ว
ถึงเวลาเฉิดฉายของนิกกี้แล้ว
จากนั้นนะครับช่วงบ่ายแบบช่วงบ่ายเป็นไงล่ะ
ลิ้น
นี่แหละเหตุผล
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
นี่แหละเหตุผลครับ
ลิ้นคุณมันเปรี้ยวเขาก็เลยเชิญเหรอ
อะไรนะ
ลิ้นคุณเปรี้ยวเขาก็เลยเชิญเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่เคยมาอ่านข่าวแล้วคนเยอะเท่านี้มาก่อนเลยวันนี้ในสตูคนเยอะมากเลย ปกติ อะ
มาให้กำลังใจพี่
ให้กำลังใจ
อ๋อ พี่ต้นก็บอกแล้วรายการนี้ผมว่า
เหรอ
นะครับอ่ะโอเคนะครับจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับได้มีการเป่าเค้กวันเกิด
ค่ะ
ด้านเจ้าของวันเกิดคุณทักษิณนะครับก็เปิดใจว่าดีใจที่ได้กลับมาฉลองวันเกิดในประเทศไทย
อ่าฮะ
ไม่รู้ว่าจะได้ฉลองอีกกี่ปีเพราะปีนี้เนี่ยอายุ75
ค่ะ
ปีแล้ว พร้อมกล่าวติดตลกว่า แต่หวังว่าจะมีเวลาอีก40 ปีก็คงพอ
ค่ะ
โห
โอ้โห40 ปี ท่าน
125
75ตอนนี้
เอ้ยไม่ใช่
30 ปีก็ 105 115
75 บวก 40อุ๊ย ไม่เก่งเลขด้วยขอโทษนะ
115 ปี
115 ปี
นี่เรื่องเลขถามพี่เนี่ยจดไว้ได้หลายเลขแล้วมี75ด้วยอายุ 40 ปีเนี่ย
เนี่ยตกก่อน 7นะครับ
7540แล้วก็มี 115บ้านเลขที่มี7 ด้วย
75แล้วก็ 115
ไม่ค่อยแบบว่าหมกมุ่นเลย
เอาละ งวดนี้ละเอาให้เต็มที่ไปเลย
งวดนี้ล่ะถึงออกจากงานแล้วเราก็ต้องร่ำรวย
โอ้โหก็ออกจากงานแล้วล่ะเงินเดือนเดือนนี้จะลงนี่หมดเลยล่ะ75 115 7เนี่ย
40ด้วย 40ด้วย
อยู่ได้อีกปีนึงมาเถอะ
อันนี้แบบขำๆนะแต่สุดท้ายเราก็ต้องแบบพยายามทำมาหากิน
ใช่ครับพี่
ทำงานทำการ
กัน
นะครับแล้วก็ท่านบอกว่าขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาให้กำลังใจ
ค่ะ
ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับหลายคนที่มาวันนี้ไม่เคยทอดทิ้งกันวันนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถือว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ค่ะ
นี่อ่านไปพี่ก็ลุ้นผมไปนะเนี่ย
ไม่ลุ้น
นะครับเพื่อให้บ้านเมืองของเรานะครับได้รับการแก้ไข
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพรรคเราแก้ไขไม่ได้ไม่มีใครแก้ได้ พี่อ่านดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ผมมาอ่านสดในรายการไง ผมว่าผมบ้วนะเนี่ย
อ้าว เขาบอกว่าถ้าพรรคเราแก้ไขไม่ได้ไม่มีใครแก้ไขได้เพราะว่าพรรคเราเนี่ยเป็นพรรคที่มีประสบการณ์สูงมาก
พี่อ่านดีกว่า
และเราก็ขอให้คนในที่นี้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์คืออวยพรรวมๆไม่ว่าจะเป็นนักข่่าวหรือว่าจะเป็น
ใช
ครับ
คนที่อยู่รอบๆข้างของตัวท่านทักษิณก็ต
ให้พรท่านให้
ครับพี่
าม
พรนะคะ
รวมทั้งเรา3คนด้วย
โอ้
สาธ
สาธุ
สาธ
ถือว่า
ุ
ุ
เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ให้พรเรา
เราต้องร่วมร้อง
ครับ
Happy Birthday ไหมฮะ
ในใจแล้ว
ในใจแล้ว
ในใจทุกคนเราร่วมยินดีกับทุกคน
โอเค ได้ครับ
นะ
ขอให้75 157 ออกเถอะสาธุ
สาธุ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง